อัปเดตด่วนล่าสุดสรุปทุกกลุ่มทุกเฟส ฟังด่วนคุณอนุวัติแจ้งชัดเฟส1บัตรคนจน บัตรพิการรับแน่นอนไม่เลื่อน เฟส2เลื่อนประกาศผลในวันที่ 22 กันยายน 2567 ออกไปก่อน เงินไม่ได้ปีนี้แน่นอน ปรับแผนรับเงิน ฟังรายละเอียดในคลิป
ผมไปช่วยน้ำท่วมมานะครับ แต่ว่าคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องเกี่ยวกับดิจิ t a ลวอลเล็ตหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่า กลุ่มคนที่จะได้เงินภายในปีนี้กลุ่มแรกเฟสแรกก็จะมีเฉพาะไม่อยากให้ใช้คำว่ากลุ่มเปราะบางด้วยนะ และไม่อยากจะให้คำว่าดิจิ t a ลวอลเล็ตเพราะมันเป็นการแจกเงินสด 10,000 บาท ได้เฉพาะ 2 กลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน หรือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการด้วยนะ ผู้พิการที่ไม่มีบัตรผู้พิการในเฟสแรกคุณก็ยังจะไม่ได้นะครับ ผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะไม่ได้ 2 กลุ่มเท่านั้นที่จะได้ในตอนนี้ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรผู้พิการและที่สำคัญ ต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกับธนาคารอะไรก็ได้ คุณทำหรือยัง ถ้าไม่ทำไม่ได้ตังค์มิฉะนั้นแล้วคุณต้องไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน ผูกกับโทรศัพท์ไม่ได้เพราะรัฐไม่รู้ว่าคุณเบอร์มือถืออะไร เขารู้แค่เพียงว่าบัตรประชาชนมิฉะนั้นคุณต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนนะ เพราะจะเริ่มโอน 25 กันยายนนี้ กลุ่มบัตรคนจนหรือว่าบัตรผู้พิการไม่มีเลื่อนนะครับ โอนให้ตามปกตินะครับ โอนเป็นกลุ่มๆ เริ่มตั้งแต่ 25 กันยายนนะครับ จะโอนให้กับคนที่ ถือบัตรผู้พิการ โอนยังไง โอนผ่านกรมบัญชีกลางที่เขาโอนให้ทุกๆคนทุกเดือนนะครับ ผู้พิการครับ โอนให้ทางนั้นเลยอ่ะไปกดเงินหมื่นได้ในวันที่ 25 ไปแล้วนะครับ วันที่ 25 ก็จะมีการโอนให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย0ครับ วันที่ 26 กันยายนนะครับ จะโอนให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายด้วยบัตรประชาชน หมายเลข 1 2 และ 3 วันที่ 27 กันยายนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขลงท้ายด้วยบัตรประชาชนที่จะโอนให้ก็คือ หมายเลข 4 5 6 และก็ 7 ครับ และสุดท้ายคือวันที่ 30 กันยายนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรประชาชนของคุณลงท้ายด้วยหมายเลข 8 กับหมายเลข 9 ก็จะได้รับโอนเป็นกลุ่มสุดท้ายของเฟสแรก เป็นการโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์โอนด้วยเงินสดใช้จ่ายอะไรก็ได้ไม่จำกัดพื้นที่ โอเคนะ 10,000 บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับทุกคนนะครับ ส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว และก็เป็นหรือว่ามีบัตรผู้พิการแล้วไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐ ช่างมันไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวเข้าไปคัดกรองเอง แต่ก็ถือว่าคุณโชคดีครับ ได้เป็นเฟสแรกกลุ่มแรกที่จะได้เงินสด 10,000 บาท กลุ่มที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากที่สุดก็คือกลุ่มที่2ฮะ ปิดลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว คนที่มีสมาร์ทโฟนเนาะมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐตัวเลขล่าสุดที่ปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่15กันยายนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ33ล้านคน กลุ่มนี้ลุ้นหน่อยนะครับเพราะ รัฐ ได้เลื่อนการประกาศผลปกติจะประกาศ22กันยาใช่ไหมว่าใครได้ใครไม่ได้เลื่อนออกไปก่อนจ้ะเลื่อนออกไปก่อน เพราะเขามีสาเหตุครับที่เลื่อนเพราะว่า ต้องไปคัดกรองเนื่องจากว่ามีคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการเนี่ยไปลงในแอปทางรัฐด้วยเขาก็ต้องคัดกรองเอากลุ่มนั้นออกไปและจะได้เหลือตัวเลขว่าคุณสมบัติคนที่อายุ16ปีรายได้ปีหนึ่ง 840,000 เงินฝาก 500,000 เนี่ยจะเหลือตัวเลขกลมๆอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่ง ก็เลื่อนประกาศออกไปก่อนเนาะ และที่สำคัญ การจ่ายเงินก็อาจจะจ่ายไม่ทันในปีนี้มิฉะนั้นกลุ่มที่2ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ต้องไปลุ้นว่าปีหน้ารูปแบบจะเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่ามันจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต หรือ เพราะว่าตอนนั้นบอกว่า ปีนี้จะได้เงินสดก่อน 5,000 แล้วก็ดิจิตอลวอลเล็ต 5,000 ปีหน้าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเอานะว่ารูปแบบจะเป็นยังไงเพราะรูปแบบก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลุ้นต่อไปในกลุ่มที่2ของแอปทางรัฐ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แล้วกลุ่มที่2ของหลายๆคนบอกพี่ทำไมในแอปทางรัฐผมเปิดเข้าไปมันขึ้นแบบนั้นมันขึ้นแบบนี้มันเป็นอะไรยังไงไม่ต้องตกใจ เขากำลังพัฒนาระบบอยู่นะโอเคนะ ลุ้นไปไม่คาดหวังไม่ผิดหวังสำหรับกลุ่มที่2ครับส่วนกลุ่มที่3กลุ่มที่3ก็คือคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ เป็น ผู้สูงอายุที่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าไม่มีบัตรผู้พิการหรือเป็นผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือ ไม่มีบัตรผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงบุคคลธรรมดาทั่วไปเอาง่ายๆก็คือทุกกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือกำหนดการแรกบอกว่า วันที่16กันยาเดี๋ยวจะต้องไปลงทะเบียนไม่มีนะครับเลื่อนครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปก่อน อย่าตกใจครับเขาเลื่อนออกไปก่อนเพราะเขารอระบบเซตแรกเฟสแรกจ่ายไปเป็นยังไงบ้างถึง30กันยาจ่ายไปเป็นยังไงการคัดกรองของ Digital Wallet ในเฟสที่2กลุ่มที่2ที่แอปทางรัฐเป็นยังไงและให้ลงทะเบียนในกลุ่มที่3มีการลงทะเบียนแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ครับมีการลงทะเบียนแน่นอนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแต่เท่าที่เช็คข้อมูลมาล่าสุดก็น่าจะ ใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลนู่นนี่นั่นเนี่ยประมาณสัก 2-4 สัปดาห์ก็จะเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปลงทะเบียนลงทางไหนธนาคารครับออมสินธกส.
หรือธอส.สาขาไหนก็ได้แต่ยังไม่ได้ต้องไปนะจ๊ะเดี๋ยวพอไปวันไหนแล้วผมบอกอีกทีนึงนะ โอเคนะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในเฟส1ด้วยนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ